สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระพฤหัสมีเกณฑ์การเดินโคจรถอยหลังนะคะ จะส่งผลอย่างไรนั้น แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ การโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายราศีหรืออาจจะเป็นการเดินโคจรวิปริตนั้นนะคะ มีผลต่อทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ค่ะในคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีธนู ในวันที่ 25 กรกฎาคมเขาก็จะมีเกณฑ์การโคจรเดินวิปริตถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ 3 ธันวาคมปี 65 นี้นะคะ จะเป็นเช่นไรจีราก็จะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นในแต่ละเรื่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูค่ะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ ในชาวลัคนาราศีธนูนั้นเป็นเรื่องอะไรบ้างดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูเอง และก็อีกเรื่องหนึ่งก็หมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เรื่องต่างๆ ภายในครอบครัวนะคะ และดาวดวงนี้ก็จะส่งผลไปถึงเรื่องการงานของท่านด้วยค่ะตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนปี 65 นะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็โคจรเข้ามาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่าน ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ดาวดวงนี้อยู่ในตรงจุดนี้นะคะ ท่านจะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะ ท่านจะทำอะไรการงานก็จะมีความมั่นคง ท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและก็ภายในครอบครัวของท่านนั้นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยบางท่านมีเกณฑ์ได้รถใหม่ บางท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายไปอยู่ในบ้านใหม่ หรือภายในครอบครัวของท่านนะคะ มีความอบอุ่น มีความเจริญรุ่งเรืองไปถึงการงานด้วยนะคะ ถ้าดาวดวงนี้นะคะ เดินไปตามปกติของเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็จะเป็นไปตามที่จิรา พยากรณ์ให้ท่านฟังนั่นเองค่ะแต่ในวันที่ 25 กรกฎาคมดาวดวงนี้นะคะ เขาโคจรเดินถอยหลังไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมค่ะ กินเวลาประมาณ 4 เดือนกว่าๆนะคะ ตลอดระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆนี้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อย่าตกอกตกใจ อย่าไปวิตกกังวลอะไรมากมาย ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าแต่ตัวท่านเองนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวเดินถอยหลังนะคะ ก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรู้สึกท้อแท้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับท่าน และรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันไม่ดำเนินการไปตามที่ท่านปรารถนาหรือเป็นไปตามที่ท่านต้องการนั่นเองค่ะ และในเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะ และก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แทนที่จะดำเนินไปได้ด้วยดี ก็กลับมีความเลทล่าช้าหรือไม่ได้ดั่งใจท่านนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะมีผลกระทบในเรื่องของการงานของท่าน การงานของท่านตามปกติแล้วนะคะ เดินไปด้วยดีทำไปได้ด้วยความราบรื่น แต่เมื่อดาวดวงนี้นะคะ โคจรเดินถอยหลังนะคะ การงานที่ควรจะก้าวหน้าทำไมล่ะ รู้สึกว่ามันเลทล่าช้าหรือมันนิ่งๆเงียบๆไม่มีความแน่นอนนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ในเมื่อท่านมาฟังคำพยากรณ์ท่านก็จะทราบนะคะว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นเกิดเนื่องจากอะไรก็ขอให้ประคับประคองนะคะ ไม่ว่าจะตัวท่านเองไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องภายในครอบครัวรวมไปถึงการงานของท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจท่าน หรืออาจจะมีอะไรที่เลทล่าช้าไปบ้าง หรือนิ่งๆทรงๆบ้าง ก็ขอให้เข้าใจในตรงจุดนี้ประคับประคองทุกอย่างไปให้ดีค่ะ แล้วดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ หลังจากวันที่3ธันวาคมเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ การดำเนินชีวิตของคนเราทุกวันนี้นะคะ ไม่มีใครทราบว่าอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่คำพยากรณ์นะคะ สามารถจะบ่งบอกท่านได้ค่ะ ก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และควรจะสร้างกำลังใจให้กับตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ เพื่ออนาคตของท่าน เพื่อการงานของท่านและก็เพื่อตัวท่านเองนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ